อืม สบายดี ขายยังแม่
อยากทำไมลูกเอ
บ้
ย่
โธ่ ทงเท่าไรอันนั้น
สิบพันลูกเอ้ย
สิบพันกีบ
เออ
มีแต่ทงเบิดหัน
เออมีแต่ท่องมาได้สิบพันสิบพันลูกเอ้ย
อ่า โดย
ชายลูกเอ้ยชายแม่ลูกเอ้ยหากะมาเดี๋ยวนี้
หากะมาเดี๋ยวนี้บ่
เออ
ยังสดๆร้อนๆอยู่เลยบ่น่ะ
เออนั่นลูกเอ้ย
โอ้
เลยจุดนี้มา
โดยโดยเอาสิลงไปเบิ่งก่อนฉัน โดยพี่น้องเอ้ย อ๋อโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สบายดีแม่สบายดี
อืม
อืม ปะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ลูกเอ้ยใครในไม้เนี่ย
ถุงสิบพันอันนี้มีแต่ถุงงามๆอันนี้เนาะอื
เจ้า อืมหากะมาเดี๋ยวนี้โลด
ม หาเก่ามาเดี๋ยวนี้บ่
อืม
โอ้โตไผไปหานี่
แม่นี่ค่ะ
แม่อันอันอันนี้ของเราทหารบ่ไผนี่
อันนี้บางไปถือผ้า
ลูกสาว
เออ
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้ไปแต่เรามาขายชื่อบ่
เออ
อืมโดยโดยโดย เออ
จะไปกึกอันโนกันเนี่ย
<laughs> ย่านเราย่านไม่พี่น้องเอ้ยเราบ่เคย
บ่ได้ยานลูกแม่บ่ฮู้จักลูกเอ้ย
เออบ่เคยเห็นบ่
บ่เคย
โอ้
เออดิสัมผัสเอ็มลำว่า
เออ ลูกเต้าบ่มีบ่ใช่เจ้าคือไปหาผู้เดียว
ลูกเต้าเข้าไปแล้วหมดเข้าไปหายไปชวนแล้วลูกเอ้ยแม่ไปหาแม่อยู่เฮือน
อื ม โดย
เออน่าอยากที่
แต่อันนั้นก็ลูกแต่ว่าเพิ่นถือผ้าบ่ได้ไปหา
บ่
อืม เพื่อนเจ้าอยู่นี่บ่
เจ้า
โอ้เผาถ่านพร้อมนี่เนาะ
เออเผาธาตุ
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย เออชอบเท่าไรทานอยู่พี่แม่
สอบสิบห้า
ชอบสิบห้าพัน
อืม
ได้จักชอบเผาประมาณ
บ่ประท่านได้ออกหากระจุดเช้านี่โหลด
โอ้ โดยบ้านยังก่อนนี่นะ
บ้านกองหิน
บ้านกองหิน
อืม
เมือง
เมืองสิโปน
เมืองเชโปนเนาะ
เลย
พี่น้องมาฮอดเมืองเชโปนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เออ โดยก็อันน่ะเจ้าไปหามื้อนี้นั่น
อ่าฮะกามาเดี๋ยวนี้โลดลูกเอ้ย
ได้ห้าถุงนี่ ท่านได้ได้ขายบ่หรือว่าได้ขายแล้วหรือบ่
มาได้ขายมาได้ขายมื้อนี้ขายมื้ออื่นคันเขามาเอา
บ่ได้ขายมื้อนี้ก็ขายมื้ออื่นขายมื้ออื่นก็ได้บ่นี่นะ
อืม ได้ทงสิบพัน
เอ อไผอันน่ะมารับมื้อนี่แม่แม่ค้าบ่
ไม่ค่าเอ้ยคนไปเที่ยวเนี่ยเขาเอ้าลูกเอ้ยทง
อื ม
บันทงนึงบันช่องทง
มันบ่มันบ่เป็นหยังบ่ซะ
บ่
อ๋อโดยโดยโดย ไปหาอยู่ไสแม่ป่ามัน
ผู้ลูกเอ้ยขึ้นภูนี่ลูกเอ้ยเออ
ผู้ ขึ้นไปภูผู้
เออ
ป๊าโตพี่น้องเอ้ย บ่แม่นง่ายๆเด้ไปหาหน่อไม้กันนี่เนาะ เออขึ้นภูขึ้นผาพู
อืม
โพดโพพี่น้องเอ้ย เอ้อ โดยโดย ลูกเต้าบ่มีบ่แต่เก่าคือมีเด็กน้อยมาขาย
แต่เก่าเล็กน้อยมาแม่มาแต่ให้ชวนที่แม่ไปขายเอาหน่อไม้อีกขายหน่อไม้อีกลูกเอ้ยทุกข์ยากเห็น
หน่อไม้ อื ม เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแต่ว่างามหน่อไม้แถวนี้
งามเฮ้ยลูกเอ้ยหากมาเดี๋ยวนี้เลย
เออมันมันคือมันคือยอดใหญ่แท้แม่มันอยู่ในดินงามบ่จังว่า
อืม อืมพุทธดินแล้วนี่
เออ โดย เออ ส่วนหลายนี่เพิ่นมีอาชีพไปหาหน่อไม้มาขายอยู่แถวนี้เนาะ
อืมชื่อปิงนัวมา
แล้วเพิ่นจะได้เงินไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ชื่อปิงนัวชื่อมะเขือ
อืมข้าวน้ำบ่ได้ซื้อบ่
ชื่อข้าวลูกเอ้ยชื่อข้าวกะลังนี่แล้ว
โอ้บ่เจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ซะ
กระปัง บ่บ่มีนา
อ่าบ่มีนา
อืม
อ่าแล้วหากินไปไปซี่บ่
เฮ็ด เออหาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ชวนนี้
โอ
่
แล้วก็เฮ็ดเตา
เฮ็ดให้ อืม
ไร่อยู่ไสไร่เจ้าแม่
ผู้อยู่ผู้ลูกเอ้ยให้
อืมอยู่ในภู
อืม
ย่างไปได้นี่เนาะ
ย่างเอ้ยบ่มีหลอด อืม
รถรางก็บ่มีเนาะ
บ่มีลูกเอ้ยทุกข์ยากเบิ่งละเฮือนชาติก็บ่ทันได้แล้ว
อื ม โดยใช้อันไหนนะ
อ้ายเฮือน
เออในบ่เฮือนชานกะ
นี่เฮือนนี่
อ๋ออยู่กระตูบอันนี้อ๋อนี่เอา
อืม
ผ้าไม้นี่มุงเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืม โดยโดยโดยแม่ชื่อหยังเกาะ
โอ้นางชื่อแม่
ชื่อแม่นาง
อืม
อายุจักปีแล้วแม่
โอ้แม่บ่รู้จักลูกเอ้ย
อืมมีลูกมีเต้าจักคน
ลูกสี่ห้าคนหมดเขาไปแล้ว
ไปไสน่ะ
เขาไปเอาผัวเอาลูกเอาเมียแล้วเขาไปชูเขา
อ๋อไปอยู่บ้านอื่นแหละ
อืม
โดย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 พี่น้องเอ้ย ไปอยู่บ้านอื่นเมืองไกลแหละอันนี้อันนี้คนหนึ่งบ่อยู่นำกันนี่
อ้าว
คนล่าบ่คนเท่าไหร่นี่
นี่
โดย
ลูกสาวนี่
ลูกสาวหล่าบ่
อืมเออ
อ๋อจักปีแล้วเพิ่นนั่น
โอ้ยแม่บ่รู้จักลูกเอ้ย
อืมบ่จักเลย
อืม
อ๋อ
เฮาคนละเทิกเฮาแม่บ่รู้จัก
โดยส่วนใหญ่เพิ่นบ่ได้จดอายุอานามไว้เนาะ
อืมเออ
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าโตถุงละ สิบพัน กีบก็คือเก่าหั้นแหละ
อืมชื่อชอยแม่เลยลูกเอ้ย
เออประมาณอันน่ะ
แม่ทุกข์ยาก
ซาวบาท เนาะประซาวกว่าบาทประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อืม ประมาณถุงละซาวบาท เนาะ อ่าถุงละ สิบพัน
<laughs>
กีบอื
อืม
ม โดยโดย อืมโต เอามัดถุงให้เฮานี่แม่
จากท้องลูกอย่าเอา
เออเฮา
เอาหมดว่าลูกเอ้ย
ฮะ
เอาหมดว่าลูกเอ้ย
โอ้ยจะให้เฮาซื้อซอยเบิดบ่
อ๋อ
โอ้ย
<laughs> น้ำเปลือกกายเจาะเละตั้งโตอยู่สั่งคือ
เออ
แม่ทุกยากลูกเอ้ยชื่อชอยแม่ลูกเอ้ยชื่อปิงนัวมักเพชรได้ลูก
อืม คือว่าทุกข์ยากเฮือนกับหลังใหญ่หนึ่ง
ลูกเอ้ย นี่เหือดนี่ ชายอยู่นี่ลูกเด้อ
อืม เออเอาใส่กระสอบไปเฮาก็ได้เออ
แค่เอาหมดมาลูก
โดยเอาเบิดก็ได้เอาเบิดก็ได้แม่ให้เฮาซอยเบิดบ่
เอ้ย อืมให้ชอยหมดเอ้ยลูกเอ้ยแม่ทุกยากนี่
เอ อ ให้ซอยเบิดก็เอาเบิดหั่นแหละเฮ็ดได้ซะเนาะอ่า
อืม
โดย อ่าใส่ถุงหั่นแหละโอ้กระสอบแล้วก็ขาดเบิดเลยเนาะ
เอาโอ้ยชอบก็อึดลูกเอ้
เออกระสอบก็อึด
ย เออ
โอ้โพดแลนี่เนาะ มีแต่แนวอึดๆพี่น้องเอ้ย อืม สาธุ เบิดแล้วบ่บัดนี้
นี่คราวนี้ลูกเอ้ย
เออเบิดนี่เบิดเลย
มาเลย
บืนไปหาใหม่บ่
มามาไปหาไหม
อ๋อไปหาคู่มือบ่แม่
เอาคู่มือลูกเออ
<laughs> กระสอบแล้ว
ก็ชอบก็อึดก็ชอบนี่เบิ่งเลย
กระสอบก็อึดกระสอบ โอ้โหโพดโพมีแต่แนวอึดๆเนาะ
มามัดแบบนี้ลูกเอ้ย
เออ เออเอาเอาใส่เฮาแล้วแต่แม่สิเฮ็ดใส่ในใดก็ได้
เออ อย่างทงเรื่องได้ลูกเอ้ย
เออเอาเอาเอาใส่ให้มันเบิดหั่นแหละ
เอาลูกเอ้ยชอยลูกเอ้ยมันชื่อชอยมัน
เออมัดมัดมัดแน่มัดแน่ <laughs> เออ
เอากูกันดูหาดู
ฮะ
เอากูลูกเอ้ย
หาแนวมามัดให้เฮาดูฮะ
เออเอาเจือชายแล้วกัน
เอาตอกมาดูตอกมาดูฮะตอกมาดูล่ะ
ไปชาย เอากูตะหยับจวนให้แม่กันเนาะมันรับ
อืม เออ
เยอะ
โอ้ถุงกะบ่มีเนาะ
ถูกโอ้ยลูกเอ้ยถูกแนวถูกลูกเอ้ย
อื ม โดยโพดโพดแล้วอันนี้
<laughs>
<laughs> ไปหามื้อนี้เลยบ่แม่นี่
หากามาดีนี่โลดลูกเอ้ย
โอ้หากะมาเดี๋ยวนี้โลดเนาะอืม
อืม เอาโกลูกเอ้ย
โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ย่างลูกเอ้ยอึดอาหารกินลูกเอ้ย
อื ม ได้หยังกินมื้อนี้เนาะ
กินทำไมนี่ลูกเอ้ยเออ
กินหน่อไม้อ๋อเจ้าของก็กินอยู่บ่อันนี้
<laughs>
อ๋อ
นั่นฉันโนสัมภาษณ์จะได้ยะพูดเลย เนี่ย
โดยเอามัดมัดมัดเอาตอกมาตอกมา
เอากูกันอยากบ่ได้กิน ช่วยชายไป
เออ
เจอเนี่ยเจอสำเร็จเวียกงานเจอมันเข้าได้นี่เนี่ย
โดยเออ คือว่าทุกข์ยากแท้กระโดกกระเดี้ยแท้
โอ้ทุกอย่างเลย้
โอ ยเนาะโพดแหละอันนี้ บ่มีให้บ่มีหน้าเฮ็ดเนาะ
ลูกเต่า บ่มีเฮ็ดมีเฮ็ดให้
โอ้
เฮ็ดให้ขึ้นผู้ลูกเอ้ย
บ่ ได้จักสอบปีหนึ่งเข้านะ
สิบชอบ
สิบสอบ กินได้จักเดือนสิบสอบ
อืม โอ้ยได้สี่ห้าเดือนเนี่ยก็มัด
เบิดอื
อันนี้ชื่อข้าวเวียดลูกเอ้ย
ม ข้าวเวียด ข้าวลาวเฮาคือบ่ซื้อ
เออ ข้าวลาวเฮานี่เวียดขาย
ข้าวลาวเฮานี่แต่เวียดขาย
อืมอืมเวียดไปชื่อเด้
อ๋อเวียดซื้อต่อมาขาย
อืม
ก็เลยเอิ้นว่าข้าวเวียด
ข้าวเวียดเฮาเอิ้น
อ๋อ
<laughs>
เออคือบ่ซื้อนำคนลาวเฮาซั่น
แต่มันมีเงินลูกเอ้ยขายหน่อไม้ชื่อ ข้าวกะโหลนี่ลูกเอ้
อืมเพิ่นขายแบ่งขายบ่
ย อืม
ขายเป็นกระโปะกระป๋องหั้นเนาะ
ผูกกระปังแล้วลูกเอ้ย
โดยอืมโดยพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า <laughs>
เราจู้ยี่เมื่อยกันจ้ะ
<laughs> เจ้าไปหานี่ไปหาผู้เดียวบ่นี่นะ
น่ะ ผู้เดียวลูกเอ้ยไปผู้เดียวนะ
เจ้าบ่ย้านบ่ใช่ไหมตุ
บ่บ่ได้ย้านเคยไปแล้ว
อืม
ก็ไม่เคยไปย้านลูกเอ้ยนี่เคยไป
เข้าป่าผมบ่มีเสือบ่
บ่มีอึดเชื่อทางนี้
เอออึดเสือ
อึด
มันมีหยังแน่สัตว์ป่าอยู่ในนี่
คุยแม่บ่รู้จักติลูกเอ้ยลายโนอืมช้างเขามีพุ่นอยู่พุ่นอยู่ภูพุ่นช้าง
บ่ อ๋อ ช้างก็มี
เออมาอยู่ภูเฮาบ่เห็นลูกเอ้ยเขาเอาเห็น
โอ้ โดยโดยโดยแต่อยู่ในป่านี่บ่มีนี่เนาะ
บ่มี
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย อืมหาเราไปนี่ไปจักโมงจะไป
สองโมงสามโมงสามโมงตอนเช้าเด้อลูกเอ้ย
อื ม
สามโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงไปยาน
โดย มันบ่มีงอกมีงูบ่
บ่มีหมดแล้วหมดทางหาเขาชอกแล้ว
โอ้ โดยโดยโดย อ่ายันว่างูจงอกจงอางงูลึกงูอัน
บ่บ่มีลูกเอ้ย
อันนั้นบ่มีเนาะ
อืม
โอ้พวกกวางพวกพานก็มีอยู่บ่อยู่ใน
หมดแล้วอืม
เบิดแล้ว บ่ทันคนเนาะ
อืม
อืม โดยโดยโดย เอาไปสามีตอนนี้นั่นแหละอันน่ะทางแม่ป้าเดี๋ยวสิจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนเบิดนี่ห้าถุง
เออ เออก็ หาทองลูกเอ้ย
ห้าสิบพันบ่
ห้าสิบพัน
โอ
ให้ลูก้เติมหกสิบละดีลูกเอ้ยแม่ทุกข์ยากเลยลูกเอ้ย
<laughs> เออ โอ้ยตืมตืมอย่างอื่นให้ก็ได้บ่ตืมเกลือเกลือให้ก็ได้บ่
อ่ะ <laughs>
<laughs> เด้อ
ธนาแม่ลูกไปธนาละแม่เติมอีกถุงหนึ่ง
อืมโดย
อืม
เออเอาซะพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ อันน่ะสิตืมเรา
อ่า
อืม
ขอบใจลูกเอ้ยให้แม่
อ่า ตืมห้าพันเด้อแม่ตู้เด้อ
เออเอ
ไปอ่าเอาไปซื้อขนมให้
อ
อ่าลูกให้เต้ากินเด้อ
อืม
เอ
โอ้ยลูกเอ้ย
อโดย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 
อ่า เอากล้วยแม่บ่แพ้เลยลูกเอ้ย
บ่เป็นหยังเฮายกเองก็ได้โดยเอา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 ไปกลับบัดนี้อันเอาไม้มาให้เฮา
อ่าเอาแม่อย่าลืมมือลูกเอ้ย เอากล้วย งานไหน <laughs>
เออไปไปไปหาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำบัดนี้
ขอบใจลูกเอ้ย
โดยโดยขอบใจขอบใจ พี่น้องเอ้ยไปเฮาก็สิ เอ่อเอาขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อซอยเพิ่นห้าถุงห้าสิบพันกีบ เบิดนี่พี่น้องเอ้ยกระสอบหนึ่งหน่อไม้กระสอบหนึ่งร้อยบาทเนาะเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ป้า พูดว่า ก็เป็นตาอีตนเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มีทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็แฝงไปด้วย ความอึดความอยากบ่มีอยู่มีกินก็ดิ้นรนไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอ้าบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยบ่จันก็ซื้อซอยอีกนิดหน่อยกลุ่มหนึงอยู่พุ่น บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางลงใต้ลงต่ำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อ่าไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปต่อไปนี่เนาะพี่น้องเนาะและเส้นทางนี้ยาวไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิฮอดจุดหมายปลายทางพี่น้องเอ้ยขึ้นเมืองเชโปนมื้อนี้ไปโต เดินทางเอาเครื่องของไปแจกอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิด จูคู่ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาได้พี่น้องเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเจ้าให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ